สุดยอดคำคมนักปรัชญาลัทธิสโตอิกโรมัน ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนตลอดกาล
Seneca.
ชีวิตจะยืนยาวได้ ถ้าคุณรู้จักใช้เวลาอย่างเหมาะสม จงข้องเกี่ยวแต่กับผู้คนที่ทำให้เราดีขึ้น จิตใจที่กังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคตทำให้เรารู้สึกทุกข์สุดหัวใจ ความโชคดีคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อความพร้อมพบกับโอกาส ความโหดเหี้ยมทั้งหมดเกิดจากความอ่อนแอ การเป็นคนที่ได้รับความสนใจจากผู้อื่นโดยทั่วไปเท่ากับการไม่มีสิ่งใดอยู่เลย ชีวิตคือการเดินทางและไม่มีจุดหมายที่แน่นอน คนที่เรียนรู้เร็วกว่าผู้อื่นจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต เราควรลองทำสิ่งที่กลัว สิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชีวิตคือความจริง คนที่เก่งกว่าผู้อื่นไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่า แต่เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาและไม่ประมาท ยารักษาความโกรธที่ดีที่สุดคือการประวิงเวลา จงให้คุณค่ากับเวลามากกว่าสิ่งของ คนที่อยู่ในสภาวะที่ดีและมีความสุขคือคนที่เรียนรู้ที่จะพอใจกับสิ่งที่ตัวเองนั้นมีอยู่ การพูดคุยกับตนเองเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้เกี่ยวกับตนเอง ความตายไม่ใช่เรื่องของอนาคต เพราะแท้จริงแล้วเรากำลังตายอยู่ทุกวัน การเผชิญหน้ากับความล้มเหลวจะเป็นประโยชน์มากกว่าการหลีกเลี่ยง ถนนครุขระจะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่สูงสุด ไม่มีอัจฉริยะคนใดที่ปราศจากความบ้าบิ่น คนที่อ่านมากเท่านั้นจะเรียนรู้เพียงเท่านั้น แต่คนที่เขียนและอ่านจะเรียนรู้เป็นอย่างมาก คนที่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง เป็นคนที่เก่งกว่าคนที่ไม่เคยผิดพลาด ไม่มีใครต้องการความทุกข์ในชีวิต แต่ความทุกข์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง บ่อยครั้งที่เราเจ็บปวดจากจินตนาการมากกว่าความเป็นจริง Seneca เป็นนักปรัชญาและนักเขียนชาวโรมันที่มีชื่อเสียงในยุคโบราณ และถือเป็นหนึ่งในนักปรัชญาสำคัญของโบราณยุคโรมัน ผู้มีแนวคิดแบบปรัชญาสโตอิก ที่มองว่าเสรีภาพคือ ความสำนึกในความจำเป็นที่มนุษย์เราจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีเหตุผลและคุณธรรม เขายังได้รับการยกย่องเป็นนักเขียน และเป็นผู้แต่งเรื่องการเมือง หนังสือปรัชญา และฉบับวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ